Collect Omni Chips at the Temple เราจะต้องไปเก็บ Omni Chip ที่ The Temple หรือว่าที่วัดนะคะ The Temple นี้ก็จะอยู่ทางด้านบนของเมือง The Daily Bugle เป็นจุดที่ไม่ได้มีชื่อขึ้นบนแผนที่นะคะ แต่ว่าถ้าเรามองมันก็จะเห็นเป็นจุดๆสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ตอนเพื่อนๆบินมาถึงเนี่ยก็ให้ดูที่ minimap นะคะ ที่ขวาบนมันจะเป็นสัญลักษณ์ของ Omni Chip เลย แล้วเพื่อนๆจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ส่วนอันที่สองแล้วก็อันที่สามนะคะ มันจะอยู่ด้านบนค่ะ อย่าเสียเวลาลงมาข้างล่างแบบทรายนะคะ คือทรายคิดว่ามันอยู่ข้างล่าง แต่ที่จริงแล้วมันอยู่ข้างบนสุดเลยค่ะ เราจะต้องปีน และตอนที่ทรายทำคลิปนี้นะคะ อ่า มันมีบทบิวมาแล้ว เพื่อนๆก็จะได้ไม่ต้องคอยกดปีน ถ้าใครอยากที่จะบิวขึ้นไปข้างบนก็สามารถบิวได้เลย อ่า เดี๋ยวจะเห็นว่าทรายเดินขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ อันที่สองอยู่บนนี้ และอันสุดท้ายก็จะอยู่ทางด้านบนสุดของ The Temple เลย อยู่ไหน อยู่ข้างบนเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องลงไปหาข้างล่างนะคะ อันนี้เป็นมือใหม่หัดเก็บชิปนะคะ ก็จะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่ อ่า อันสุดท้ายค่ะ สามอันที่นี่ เดินชนก็เรียบร้อยค่ะ